สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการทำข้าวผัดรวมมิตรนะคะสำหรับเด็กปฐมวัยมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ และตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็เจียวให้กระเทียมเหลือง แล้วก็ใส่เนื้อกุ้งสับลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ราดลงในกระทะ พอได้ที่นะคะ ก็จะตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยนะคะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว และเกลือนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยผักที่เตรียมไว้นะคะ ผักที่เตรียมไว้ก็คือเอ่อผักแต่ละชนิดนั้นต้องเอาไปลวก แล้วก็เตรียมความพร้อมก็คือจะใส่ผักที่จะมีชนิดแข็งก่อน ใส่ข้าวโพด แครอท แล้วก็ฟักทองนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีผักกาดม่วง เพื่อเพิ่มสีสัน ในข้าวผัดรวมมิตรสำหรับเด็กปฐมวัยของเรานะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยปูอัดนะคะ แล้วก็ฮอทดอกค่ะ แล้วก็พันผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ข้าวผัดของเราก็ได้เสร็จนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการจัดจานเสิร์ฟ แล้วก็ตกแต่ง ให้สวยงาม แล้วก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ ในการข้าวผัด รวมมิตร แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีสีสันหลากหลาย แล้วก็มีผักที่หลากหลาย แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัย เมนูข้าวผัดรวมมิตร